ภาพอัดแน่นปักในในในขวดหนึ่งเนี่ย
ไอ้ไอ้ตรงอื่นเนี่ยไม่เป็นไรชอบตรงข้อปักเนี่ย
ปักนะ
แน่นปัก
อันนี้อันนี้คือแบบแน่นปากอันนี้แบบแน่นเบาๆอ่า
ไม่เอาไลท์
ไลท์นี่คือจะทานง่ายเป็นสูตรเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดได้เดือนหนึ่งครับ
เฮ้ย ผมยังไม่ได้กินอันนี้
อ่า
แต่นี่ส่วนใหญ่จะไปส่งออกมากกว่า
อันนี้กินแล้วถ่ายดีไหม
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วตัวมังคุดเองก็จะมีส่วนในเรื่องของการขับถ่ายอยู่แล้วครับทำให้เรามีการขับถ่ายที่ดีขึ้นนะครับจริงๆแล้วแซนเบอรี่มันมีหลายสูตรนะครับอันนี้ที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นสูตร
อืม อืม ครับ
extra อันนี้จะเข้มข้นมากเหมาะกับการรักษาโรคก็ยังมีอีกสองสูตรก็คือสูตรเป็นสูตร
อืม เออ
balance ก็คือไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องของคนดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็สูตรที่สามอ่าผมเปิดให้ไหมครับได้อยู่ใช่ไหม
ต้องเขย่า
พี่แมนพี่แมน
ครับ
ทำไมพี่แมนต้องมังคุดอ่ะพี่ไม่เอามะยมหรือเอาพวก
ทุเรียน
เออ
เออ
มาอึกมาอึก
เออเอามะอึกมาทำน้ำ <laughs> หรือว่าเอาแบบ
ถ้าทำไม่ได้กินไหมล่ะ
เอามาอึกอ่ะ
<laughs> ผมล้อเล่นก็แบบน้ำแครอทน้ำสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนจันทบุรี แล้วจันทบุรีเนี่ยผลไม้ที่ขึ้นชื่อก็จะมี
อ๋อ
เยอะ
ทุเรียนมังคุดเงาะอะไรอย่างนี้ถูกไหม
อ๋อ
นี่สวนที่บ้านเลยป่ะ
ครับ เออเราสวนที่บ้านไม่พอครับเราต้องใช้สวนอื่นๆด้วยแล้วก็เป็นสวนที่เป็นออร์แกนิกด้วยครับมังคุดต้องเป็นออร์
เป็นเพื่อน
อืม
แกนิก
อุ๊ยอร่อยนะ
ใช่ครับอันนี้จะทานง่ายนะครับก็คือว่ามังคุดจะมีอยู่ปีหนึ่งก็คือมันล้นตลาดมากพี่ก้อง
อะไร
อืม
พอล้นตลาดเสร็จปุ๊บเนี่ยทางตัวผมเองกับทางญาติๆเนี่ยก็มานั่งคิดต่อยอดว่าเราจะทำไงให้มังคุดที่มันล้นตลาดเนี่ยมันสามารถไปเพิ่มมูลค่าให้กับชาวสวนได้ก็เลยมาต่อยอดทำเป็นแซนเบอรี่แค่นั้นเองครับ
อืม อืม อ๋อ
แล้วก็กินแล้วก็นี่ถ่ายเทสะดวก
อืม
อ่าอันนี้กินแล้วถ่ายเทสะดวกถ่ายถ่าย
อันนี้อันนี้ถ่ายรถมากกว่า
ขับถ่ายดี อันนี้จะเน้นการรักษาโรคเลยครับ
มีสูตร balance จะช่วยถ่าย
อุ๊ยมาแล้วอะ
เฮ้ยจะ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 ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเร็วไปไม่ใช่ละ น่าจะเป็นอย่าง
อ่ะเขาบอกตัวนี้ส่งออกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้เพิ่งทำมาขายจะตีตลาดในเมืองไทยเพราะราคาไม่ได้แพงมากแต่
ตอน อย่างนี้ไป ไปงานไปอะไรบ้างบ้างแล้วบ้างพี่
ยังไม่จริงๆเราไปแค่ไทเฟกไปอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็นงานงานแฟร์ที่เป็นงานแบบให้คนต่างประเทศอะไรได้เข้ามาดูแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานที่แบบจัดกันทั่วๆไปเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ อืม
ขายได้ใครเก็บเงิน
ซึ่ง ก็เขาดูแลอยู่แล้วเรื่องนี้
ชัวร์พี่
ไม่จริงๆเป็นบัญชีร่วมกันค่ะ
ผู้หญิง
ใช่
ธุรกิจส่วนใหญ่จะเป็นบัญชีร่วม
ครับ
ก็เหมือนผมอะ
ยังไง
เงินทำงานมาเนี่ยเออบัญชีผมจริงแต่ว่า
อ่า
เอ ที เอ็ม และทุกอย่างแม่ถือ
แม่เก็บแม่เก็บ
อ่าดีครับให้แม่เก็บไปดีแล้ว
แม่แม่ทุนหัวหรือแม่
อะไรนะครับ
แม่ทุนหัวหรือว่า
แม่ผมจริง
แม่เขาไม่มีแฟน
อืม
ๆไม่มีไม่มีแล้วอย่างนี้ยอดตอนนี้เป็นไงพุ่งกระจายเลยไหมพี่
ฟังเสียงสิ
ก็คือขายได้เรื่อยๆครับผมใช่ส่วนใหญ่ต่างประเทศมากกว่า
เรื่อยๆเออเออแต่ว่าตอนเนี้ยผมยังพิสูจน์ไม่ได้พี่ก้องว่าผมจะมีเมียดีไหมผมจะมีแฟนหรือผมจะแต่งงานดีไหมเพราะว่าชีวิตของทั้งคู่เนี่ยเขาก็มีมุมที่ดี
ครับผม อ่า
อืม
และบางมุมก็อาจจะดูแบบน่ากลัวแบบที่พี่พูด
อ่า
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบกับสองคนนี้อีกทีหนึ่งครับ
ครับ
โอ้โหดูทางการนะ
จริงจัง ทะเลาะกันแล้วไปมีกิ๊กกันไหม
มีสิ
มีดีหนักด้วย
ใครมี
หนูมีก่อน
คุณก็มี
หนูมีก่อนโดยที่หนูเนี่ยโทรไปบอกเขาด้วยพี่แมนก็มีกิ๊กนะ
ท่านผู้ชมฮะผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยู่ท่ามกลางความรักของทั้งคู่เนี่ยมานานมากเหมือนกันตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหพี่นานอะ
ครับ นานนาน
คราวเนี้ยมันเคยมีช่วงจังหวะที่พี่แบบเคยทะเลาะกันแล้วไปมีกิ๊กกันไหม
ครับ
มีสิ
มีดีหนักด้วย
โอ้ย
มีใช่ป่ะ
จริงครับ
เห็นไหมล่ะนี่เห็นไหมมันดีตรงไหนล่ะ
ผมให้พวกพี่พูดนะเพราะผมรู้แต่ผมไม่กล้าพูด
มีทะเลาะกันหนักก็เหรอ
มีเลยค่ะพี่ก้อง
เล่าเล่าให้ฟัง
หนักขนาดไหนเล่าสิ
ให้พี่แมนเล่าดีกว่า
ทำไมอ่ะก็คืออย่างนี้ก็แค่เป็นมุมหนึ่งที่แบบคนเราพอคบกันถึงจุดหนึ่งอะครับมันจะมีจุดอิ่มตัว
อืม
นะครับเราก็เลยเริ่มมีการแบบเริ่ม
เบื่อ
เล่าเองก็ได้อะ
งอนกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ซึ่งจุดอิ่มตัวเนี้ยมันเป็นจุดถึงความน้อยใจหลายๆอย่างด้วย
อืม
ทีนี้เราไม่รู้เราจะทำยังไง หาทางออกไม่ได้ มีกิ๊กซะเลย
ใครมี
หนูมีก่อน
คุณก็มี
<laughs> หนูมีก่อน โดยที่หนูเนี่ยโทรไปบอกเขาด้วย พี่แมนก็มีกิ๊กนะ คนนี้ก็ไม่เชื่อว่าเรามี
อ๋อ
เออ
คือมันเหมือนกับว่าเราเรียกร้องความสนใจให้เขาแบบเฮ้ย ถึงเวลาที่คุณต้องใส่ใจเราแล้วนะ
อื
อะไรอย่างนี้
เออ
แต่เขาก็ไม่เชื่อเขานึกว่าหนูพูดเล่น
ม
เออ
พอผ่านไปสักสองสามครั้ง หนูก็บอกเขาว่าเนี่ยหนูมีกิ๊กนะ ถึงสองสามครั้ง
อืม
เขาก็แบบเฮ้ย เริ่มเอะใจแล้วว่าหนูว่ามีจริงๆ
อืม
ทีนี้เขาก็เลยมาง้อหนู พอเขามาง้อหนูด้วยความที่หนูแบบคิดว่าตัวเองสวยมากไงพี่ก้อง
อืม
ก็แบบง้อเหรออ๋อไม่อะยิงยิง
อืม ยิงใส่
อืม
ใส่ แล้วก็ด้วยความที่แบบทิฐิด้วยอะค่ะ หลายๆอย่าง เราก็เลยบอกว่าไม่อะฉันไม่เอา พอเหอะ ฉันไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็คือสุดของเขาแล้ว
อืม
ง้อเราจนแบบนานเหมือนกัน
อื ม
เขาก็เลยแบบเออไม่ไหวละ เขาก็เลยไปหาใหม่
หลายเดือนมากอะครับ
อ๋อคุณก็ไปมีคนใหม่
เหรอ
ใช่เขา
อีก
เราก็เลยแบบตัดใจอะครับเพราะ
ก็เลยไปมีกิ๊กใหม่
เหรอ
บางทีตอนนั้นเนี่ยผมมองแค่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ลืมได้อะครับ
คือมีคนใหม่
มีคนอื่นคนอื่นใหม่เพื่อมาแบบดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงพี่
ก็พอเขามีคนใหม่เสร็จปุ๊บเราก็แบบพอเรารู้ว่าเขามีคนใหม่ปุ๊บ
ผมก็
เราก็เทกิ๊กเลยจ้ะ
เพราะเพราะเพราะผมมีเนี่ยด้วยความที่ผมอะใส่แบบเต็มแม็กซ์เลยคือแบบดูแลทุกอย่างเอาใจใส่น้องเขาหมดเลยไงครับอายุน้อยกว่าเกลอีก
แต่สุดท้ายคุณก็ฝ่าฟัน
โอเคครับ
ใช
จนถึงน่อนเตียงกันแต่เตียงเดียวกันแต่งงานกันได้พบ
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็น คู่สามีภรรยาที่น่ารัก
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณก็มานอนเตียงแล้วก็กุลุกกุ๊กกิ๊กกันอยู่ตรงนี้
ครับ
อันนั้นไม่ต้องพูด
present ห้องไหม present ห้องอ่า
เออ present ห้องดีกว่า
ให้พี่แมนเป็นคน present
อันนี้อะไรคะเนี่ยน้องคุณ
ก็เป็นตัวพ็อปเอาวางไว้นั่นแหละให้มันเข้ากันเป็นเรื่องของตัวเลขอังกฤษเป็น
เป็น prop
น่ารักจังเลยอ่ะคุณมีความละเอียดอ่อนเนาะ
เวลานาฬิกงนาฬิกาอะไรอย่างนี้ ครับผม
คือห้องนี้นะคะ ถูก คือต้องบอกก่อนว่า จริงๆโจทย์อ่ะ
อืม
มันอยู่ที่รูปภาพรูปนี้
นะครับก็คือรูปภาพ
เป็นแสง
อ๋อ
นี้เป็นแสงเป็นแสงใต้ครับผมก็คือแสงออโรราเราได้มา
ออโรราที่นิวซีแลนด์
อ๋อ
ก่อนที่จะมีบ้านหลังนี้นะครับแล้วคิดแค่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะมีบ้านหลังนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเอารูปนี้มาไว้ในห้องนอน
อ่า ค่ะ ค่ะ
พอมาไว้ในห้องนอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยพยายามทำให้ห้องนอนเนี้ยมันเข้ากับธีมของภาพนะครับให้
อ๋อ
อ๋อคือ
มันเป็นเหมือนดวงดาวนู่นนี่นั่น
จริงๆแล้ว ความลำบากของห้องเนี้ย
อยู่ที่ ภาพนี้
ไอเนี้ยผมว่าเผามันไปตั้งแต่แรก
อ่า
ไม่
มันก็จะไม่วุ่นวายขนาดนี้
คือแทนที่เขาจะเอาห้องเป็นตัวหลักแล้วรูปมาเติม
เออ
เอารูปมาก่อนแล้วค่อยมาเติมห้อง
ใช่
ใช่ครับเรา
เออ
เออ
ก็เลยแบบเอารูปเนี้ยมาไว้ที่ห้องนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็เลยพยายามทำให้ห้องเนี้ยเราก็เด็กหรือแบบหาพ็อปมาวางให้มันมีความเป็นเหมือนแบบ
ภาพ
นี
ดาราศาสตร์มีการดูดาวมีกล้องส่องทางไกลมีลูกโลกมีนู่นนี่นั่น
่
นี่ไงเขาเป็นเจ้าเจ้าพ่อแห่งตัวเลข
ครับผมเสร็จ
เขา
เออ
ปุ๊บ
ในตัวเลขหมดเลยเห็นไหม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันดูน้อยไป
ใช่
ยังไงครับ
เราก็เลยมามองว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะทำให้ห้องเนี้ยมันมีความเป็น
ดาราศาสตร์จริง
อวกาศที่มากขึ้นอ่ะมันก็น่าจะดีเราก็เลยทำให้ห้องนี้มีความเติมเต็มของภาพไปมาก
อ๋อ
เราเราคุณจะสนใจแขกรับเชิญโอ๊ยโอ๊ยโอ๊
ขึ้นนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนปุ๊บ ให้เป็นท้องฟ้าขึ้น
ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน
ๆพี่ก้องคะ
ตัวตัวอะไรมาเกาะนี่บูดูวันนี้
อุ้ยแต่นี่ดาวตก
โอ้โห
ก็แค่นั้นแหละครับโจทย์มีแค่นั้น
ทำเพื่อเข้ากับรูปรูปเนี่ยไปซื้อมาสองร้อยเจ็ดสิบไอเพดานนี้หกแสน
เรียนชอบมาก
ครับผม
เรียนชอบ
ใช่ไหมครับ
เพดานได้กี่บาทคุณแมน
อันนี้ก็จริงๆแล้วมีคนเขามอบให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่
อืม ล้านสองลดเหลือหกแสนครับผมรูป
ไม่แต่พี่ชอบเนาะ
ค่ะ
เออพี่อยากจะทำที่บ้านบ้างเลยว่ะ
ก็นี่แหละครับเป็นกิมมิคเล็กๆของห้อง
นี่แล้วก็ที่หนูบอกไปเรื่องฮวงจุ้ยที่หนูบอกไงตอนแรกมันมีเสา
อะไร เออเออ
มันมีเสาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้สี่มุมแล้วก็พุ่งเข้าหาเตียงหนูก็เลยเบิ้ลผนังค่ะ
อืม
ปิดเสาไป
ให้มันไม่
ปิดเสาไป
เลย
ใช่ครับ
เลย
อ๋อก็คือผนังมันก็ถูกถัดเข้ามาหน่อย
ใช่ใช่
ก็คือทำผนังปิดเสาอะ
ใช่
โอ้โห
แล้วเขาก็บอกว่าหัวเตียงของคู่รักเนี่ยห้ามเป็นอะไรที่ตัดกันแบบอย่างนี้
กากบาท
ห้ามเลย หนูก็เลยใช้เป็นตัดแบบนี้
อ๋อ นี่ครับ
ไหนคุณเปิดสิ
หุ้ย
โอ้โห acting ดี
ก็เป็นห้องแต่งตัวแค่นั้นแหละครับก็แต่
ก็บอกว่ามีห้องที่ในห้องนี้เป็นห้องที่แบบว่า
ครับ
อยู่เป็นห้องนอน
ครับจริงๆแล้วห้องนอนอย่างหนึ่งครับเขาบอกว่าห้ามมีโทรทัศน์อยู่ตรงเตียง
ค่ะ
อ๋อคลื่นเหรอ
เพราะว่าจริงๆแล้วห้องนอนเนี่ยเขาบอกมันเป็นพลังงาน ความมืดเป็นพลังงานแบบชี่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เขาบอกมันต้องมืดมาก
หนูมีพาไปดูห้องที่จะบอกว่าชัดแหลม perfect
เออไปไปไปดูห้องไปไป
ๆอ่า
ปะ
ไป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  อื
ไปค่ะห้องนี้ค่ะ
ม อุ้ยนี่คือห้อง
ห้องดูหนัง
โอ้โหนี่อะไรน้องเกล
ครับ
จอหนังเหรอเนี่ย
นี่เอาไว้เซลฟี่
ใช่แล้วค่ะ ว่าห้องเนี้ยสร้างขึ้นมาเพราะว่าหนูเป็นคนชอบดูหนังมาก
อืม
ถามนิดนึงสิอยากรู้เพราะคุณแม่เป็นเจ้าพ่อตัวเลขใช่ไหมเจ้าแห่งตัวเลขการการที่ขอแต่งงานคุณเกลเนี่ยคุณดูวันป่ะ
อืม
ก็ดูวันสะดวกด้วยครับส่วนหนึ่ง
ไม่ไม่ดูวันไม่ต้องวันที่หกถึงจะขอวันที่แปดถึงจะขอ
บอกเขาไปว่าพี่แมนเนี่ยขอหนูถึงสี่ครั้งนะคะ
โอ้พระเจ้า
จริงครับ
เธอสวยมากเกล
แล้วทำไมอ่ะยูไม่แต่งเหรอหรืออะไรทำไมต้องขอสี่ครั้งยังไง
ไม่ใช่คือ
ให้เขาเล่าดีกว่า
คือไม่แต่ละครั้งมันก็จะมีเหตุการณ์ที่มันไม่มีโอกาสที่จะทำให้เขาแต่งงานได้หรือว่าขอเขาแล้วสำเร็จ
เขาไม่รับ
ก็คือมันมันมันไม่มันไม่ smooth เหมือนครั้งสุดท้ายอะครั้งแรกคือตั้งใจจะไปขอที่ถ้ำหนอนไวโตโมที่นิวซีแลนด์
เรืองแสง แต่ขอไม่ได้ค่ะพี่ก้องเพราะว่าเขาห้ามใช้เสียงแล้วมันก็มืดมาก
สวยไป
ก็เลย
อืม
ก็เลยไม่ได้ขอ
ครั้งที่สองขอที่ไหน
ครั้งที่สองก็เอ่อตอนนั้นเกลก็ไปทำเบื้องหลังละคร นะครับแล้วก็บอกกับทางกองละครว่าถ้าเกิดมี location ดีๆเมื่อไหร่นะให้บอกเลยเราจะขอเข้าไปเหมือนแบบไปรับเชิญสักตอนหนึ่งแล้วก็ทำไปเล่นไม่ได้แล้วเขาให้เขามาบ่นด่านู่นนี่
เออ
แล้วก็ขอแต่งเลย
นั่นแล้วสุดท้ายก็ขอแต่งงานตรงนั้นป่
ใช
ระหยัดด้วยครับมีกล้องหนึ่งสองสามพร้อมทุก
เออ
<laughs>
อย่าง
แล้วได้ไหมทำไมไม่ได้
ไม่ได้แหวนไม่เสร็จ
แหวนไม่เสร็จ
โอ้ย
แหวนไม่เสร็จ
จนละครแบบว่าปิดกล้องแล้วก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าแหวนของผมมันต้องมีตัวเลขที่เหมาะสมกี่
เหรอ
นี่เขาพิถีพิถันสาม
หน่วยกะรัต ครั้งที่สามไปขอที่เอ่อ
ร้อยสามเป็นไง
ทาคายาม่าที่ชิราคาวาโกะที่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับอันนี้ก็ขอไม่สำเร็จเพราะว่าตอนตอนนั้นเนี่ยเป็นเด็กดื้ออยู่ก็คือไม่ค่อยเชื่อฟังเขาอย่างเช่นเขาบอกว่าห้ามซื้อนู่นนี่นั่นแล้วเราก็จะแอบไปซื้อนู่นนี่นั่นหรือแบบเป็นเขาเรียกว่าไงยังดูแบบยังไม่เชื่อฟังเขายังแบบเป็นเด็กดื้ออยู่เขาก็เลยพูดตั้งแต่ก่อนจะบินไปญี่ปุ่นเลยบอกว่าถ้ามาตั้งใจจะขอที่นี่อ่ะไม่ต้องคิดว่าจะขอเลยนะเพราะยังไงก็ไม่แต่ง
นี
โอ้ย
แหวนเตรียมไปหมด่ทุกอย่างเตรียมไปหมดเลยนะครับไม่ได้แต่ง
ไม่เพราะเรารู้สึกว่าเขาว่ายังไม่โตพอที่จะดูแลเราได้
โอ้โห
เขายังรู้สึกว่าสมมติว่าถ้าเขามีเงินสักก้อนหนึ่งอ่ะเขายังไม่ได้คิดถึงเรา
อืมอืม
แต่เขายังคิดถึง
อ๋อเขาคิดถึงตัวเขาที่
อ่ะคุณนั่งลงมาเนี่ย
ตัวเขาอยู่
เขาอยากซื้อนู่น
นั่งดู
ไง
ซื้อนี่ใช่ไหม
ไม่ถนัดนี่สี่
ใช่เขา
ไปขอที่มาลดีฟครับ
อ้า
ใช่ครับก็ไปเลือกห้องที่ไปเลือกห้องที่ดีที่สุดที่เป็นพูลวิลล่าหลังเดียวเลยในที่แห่งนั้นเราบินแบบว่าใช้เอ่อเครื่องบินน้ำบินไปเลยไกลๆเลยแล้วก็ตั้งใจแบบสร้างความโรแมนติกไปเตรียมกับทุกคนพนักงงพนักงาน
ว ริมทะเลหรือ โอ้โห
แล้วแปลกใจมากเพราะว่าเป็นทริปที่พี่แมนทำตัวน่ารักมากพี่ก้องคือปกติแล้วพี่แมนจะไม่ตื่นมากินข้าวเช้ากับหนู
โอ้โห เออดื้อ
อืม
แต่ทริปนั้นเป็นทริปที่เขาตื่นมากินข้าวเช้ากับหนูทุกวัน
ว่ะ เออเขาบอกว่าวันนั้นนะตอนที่ขอนะเกลหูดับด้วยหูเป็นไรอ่ะ
อ่า
พี่
คือไม่ได้ยินคืออะไรอ่ะ
คือเอาจริงๆป่ะคือตอนแรกมีคนพูดแบบว่าเนี่ยเวลาแบบผู้ชายขอแต่งงานนั้นเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม
บ้าเปล่าเขาพูดออกเสียงดังจะไม่ได้ยินได้ไงอีนี่ก็เถียงไงพอถึงเวลาเข้าจริงไม่ได้ยินจริงๆพี่
อืม
คือเขาพูดเหมือนเราได้ยินเงี้ย อย่างเงี้ย
มันตื่นเต้นไง
ใช่แล้วคือไม่ได้ยินอะไรเลย
เออ
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าพี่แบนแบบพูดอะไรกับเรา
พี่แมนพูดว่าไง
ก็ก็แค่ถามเขาว่ามาที่นี่สนุกหรือเปล่า
อ๋อ
อยากมาอีกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมาครั้งหน้าขอมาในฐานะอื่นได้ไหม
เอาจริงๆตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่าผมถ้ามีแฟนเป็นแบบพี่ก้องนะ
อืม
โหรายจ่ายพี่เพียบเลยเหมือนผมต้องผมเครียดแล้วผมไม่เอาละ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิเดี๋ยวพี่ต้องจ่ายค่าตัวเดี๋ยวต้องจ่ายค่าเทอ่มจ่ายอะไร
ใช
เออ
ไม่รู้
เขาบอกแหวนคุณก็มีเลขอยู่ใช่ไหม
แหวนไม่มีเลขครับแต่แค่ว่าจริงๆแหวนมันมีน้ำหนักอยู่ครับเพราะปก
คุณเลือกตัวเลขให้เขาฮะ
ก็เรียกตัวเลขน้ำหนักเพชรที่เป็นเอ่อ ห้าสิบเอ็ด ก็คือศูนย์จุดห้าหนึ่งกะรัต
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับประมาณนั้น
จะไม่แบบหนึ่งกะลัดสองกะลัดสามกะลัดไม่
อะไรแค่นั้นเอง
แล้วที่จริงพอคุณซื้อมามันตรงไหม
ก็ตรงก็พอดีนะ
พอดีเป๊ะ
พอดี
ใช่แต่ว่าก่อน
เลย
เออ
ตอนก่อนที่จะไปให้เขาอ่ะต้องต้องถามใจเขาก่อนว่าเขาเป็นคนที่ชอบแหวนเม็ดใหญ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพชรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมหลังแต่งงานต้องปรับตัวกันเยอะไหม
เออ
ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างคือจะคล้ายๆกัน แต่แค่จะต่างกันตรงที่พักหลังๆที่พี่แมนเนี่ยค่ะฟิตเนสเขาก็จะต้องตื่นแต่เช้า ก็จะคือบางทีเราหลับเราตื่นมาเราก็จะไม่เจอเขาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยทำไมถึงไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเลือกที่เขาจะไปเช้าขึ้น
อืม
คือไปตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วกลับมาเราลืมตาตื่นขึ้นมาคือเขากลับมาแล้ว
ว้าวเป็นไง มีไหมอย่างงี้
หลักๆคือไม่ใช่เลยครับแต่ก่อนไม่มาอยู่ด้วยกันพออยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกอบอุ่นขึ้นที่แบบเออตื่นเช้ามาเจอเขาก่อนนอนได้เจอเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนมันก็แค่ว่าไปส่งแล้วก็กลับบ้าน
แหมอิจฉาเนาะฟังแล้วก็อิจฉาจังเลยอ่ะอยากหยุดความอิจฉาไว้แป๊บนึงดีกว่าอ่ะงั้นพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาอิจฉากันต่อดีกว่านะครับกับ
โอ้
ได้ค่ะ
ความหวานแบบนี้โอ้ตายแล้วเห็นแล้วอิจฉา
เธอต้องเอาขาขึ้นอย่างนี้ก่อนอ่ะ
โอ้โหเขาแข็งแรงนะเว้ย
แข็งแรง
เอาเลย
โอ้ยต่อ
ก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย
กาจะมีลูกกันหรือยัง
ตั้งใจมีแปด
ฮะ
เหรอ
จริงครับ
เออ
คุณผู้ชมค่ะไม่อยากจะเชื่ออะไรคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้อยู่ในห้องฟิตเนสนะครับเป็น
ไม่
ค่ะ
ห้องเล็กๆซึ่งบอกก่อนเลยบ้านหลังนี้มีครบทุกอย่างนี่คุณเชื่อไหมห้องนี้เป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาเนี่ยนะคะจากหุ่นที่คุณดูนี่สมัยก่อน
ครับ
เออผมรู้
จากที่เกลนะคะกินหมูแฮมมานะคะ ตอนนี้มากินเป็นหมูอะไรนะหมูหันนะนี่คุณดูนี่นี่
ว้า
โอ้โห ดูหุ่นค่ะนี่ดูหุ่นเขาบอกว่าไม่ใช่แค่สะดุดแค่ รูปร่าง
รูปร่าง
ครับ
คุณมีรอยสักข้างหลังด้วย
เออพี่ศักดิ์เหรอ
ก็มีก็มี
เป็นตัวเลข
เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้เลขเก้าเนี่ยเลขเก้า
สัตว์ที่เขา
อายสิวไว้ปิดสิวไว้ให้
เออปิดมา
คือเหมือนจริงๆแล้วนกฮูกเป็นสัตว์ที่เหมือนรู้ทุกอย่างครับกลางคืนก็จะเห็นหมดเลยเขาเรียกว่าไงอ่ะนกฮูกเนี่ยเหมือนกับคือปีกอยู่แล้วขนมันกระจายออกมาปุ๊บมันก็มาเกาะเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขรหัสประจำตัวผม
โอ
เฮ้ย้
ใช่ครับ
เนี่ยนกฮูกนี่เป็นสัตว์ลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับสัตว์ลี้ลับสัตว์ที่รู้เห็นทุกอย่างบนโลกใบนี้
เขาบอกฉันเห็นมีคลิปออกกำลังกายกับภรรยาด้วยใช่ไหมคุณเป็นคลิปออกมาเลยใน
ครับ ครับ
ไอ จี ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออออกกำลังกายกันยังไงคะ
ก็เป็นท่าแบบวิดพื้นบ้างมีการเล่นส่วนต่างๆของร่างกายอะไรเงี้ยครับก็เล่นเล่น
อ่ะฉันอยากเห็นท่าวิดพื้นอยากเห็นกระตาหน่อยคุณทำสิคุณทำสิ
อ่าอ่าอ่า
ก็ปกติครับก็แค่วิดพื้น
โอ้คุณ
แข็งแรง
เอาเลย
โอ้ยต่อ
ก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย
เดี๋ยวไปเราโอ้ใจเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้
อ่ะปรบ
คุณ
ครับผม
มือค่ะ
ปรบมือค่ะเอาไปตั้งพื้นข้างนอกดีกว่าไหมปะ
เอาละครับมาตรงนี้สวน
อ่ะ นี่นี่นี่ที่ไหน
ครับก็ส่วนในบ้าน
สวนนั่งเล่น
เขาบอกว่าจริงๆแล้วหน้าที่ทำงานบ้านส่วนใหญ่เป็นของคุณแมน ส่วนงานซ่อมเนี่ยก็จะเป็นของคุณเกล
ฮะ
ใช่ครับ
เธอซ่อมเหรอเธอซ่อมอะไร
เขาเป็นพวกที่แบบว่าอยู่กับ ป่าเขาเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องเกี่ยวกับช่างไฟดูนู่นดูนี่ดูนั่น
ช่าง
จริงเหรอ
ใช่ครับแล้วบางทีเนี่ยโทรทัศน์อันนี้ทำไมเกลียวภาพหายเกลเขาจะแบบรู้แล้วอ๋อสายอันนี้มันต้องอันนี้ซ่อมอันนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยครับเขาจะแบบ
แต่คุณไม่รู้
ก็ไม่ค่อยรู้ให้เขาหน้าที่เขาไป
แต่คุณทำอาหาร
ตรงนี้ ใช่ครับก็จะเป็น
ซักผ้า เออฉันชอบอ่ะ
ถูบ้านกวาดบ้านอย่างเงี้ยหน้าที่พี่แมน
อ่าก็แนวแนวแบบเบาๆ
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยคือหนูก็เห็นตามคอมเมนต์
อ่าครับ
เออ
ดีกว่า
เออ
ก็อยากได้แบบนี้แล้วก็แท็กไปหาแฟน
เออ
ผู้ชายก็แบบอ่าอ่าโอเคโอเคก็จะมีแบบอารมณ์แบบเดี๋ยวทำตามแบบพี่แมนให้อะไร
อ
เอ
อย่างเงี้ยื
คือ
ม
อ
ผมว่าจริงอ่า
แล้วคนก็เลยแบบช้าพัดแบบว่าแฮชแท็กว่าแบบเออแบบสุดยอดสามี
เออ เขาบอกกระแสกลัวเมียของแม่มีเยอะมากเลยจริงเปล่า
เออ
ไม่จริงไม่ได้กลัวขนาดนั้นแต่เราก็เกรงใจเขาแค่นั้นเองเขาก็ไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้นครับพี่ก้อง
อืม จริงจริงคุณต้องเป็นคนเกรงใจเมียถึงจะเจริญ
ครับ ครับ
เออ
ไม่หรอกเพราะว่า ผู้หญิงเป็นคนดีพี่ก็เกรงใจไง
นี่ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วถูกไหม
ถูก
แล้วไงคะตัดสินใจจะมีแฟน
อะไรฮะ
ตัดสินใจไหมหรือไง
ไหมคะ มีเมียไหมคะ
ผมผมขอศึกษาไว้ก่อน
กาจะมีลูกกันหรือยัง
เรื่องลูกน่าจะขออีกสักสามสี่ปีดีกว่าค่ะ
โอ้โหนานไปเกล
หนูยี่สิบหกเองนะ
อุ้ยแต่ถ้าเกลสามสิบมีลูกก็ไม่ช้าไปนะพี่ก้องนะ
ค่ะ
ตั้งใจมีแปด
อืม
ฮะ
คุณเหรอ
จริงครับ
ขอเลิก
จริงเหรอ
ออกแฝดทีเดียวสิบแปด
ทำไมอ่ะ
แปดคนแปดคน
ไม่อ่ะ
โอ้เก่งมากเนี่ย
<laughs>
อืมอืมอืมเออจะจะว่าไปเนี่ยพี่
อ่ะ
ครับ
แมนเนี่ยคือ